ตอนที่เจ็ด หอว่างวี
พี่สาว นั่นใครน่ะ
เขาคือคุณชายตระกูลเฟิง เฟิงเชียนซัว
เขาเป็นลูกผู้ดีคนนั้นเหรอ
อืม
เหตุใดจะไปอยู่กับเขาได้อะ ดึกดื่นถึงเพียงนั้นเหตุใดอยู่ที่นั่นแล้วยังแต่งตัวเช่นนี้ร้านกำยานสวรรค์เป็นของตระกูลเฟิงนี่ อยู่บ้านยังแต่งตัวเช่นนี้อีก
เรื่องของตระกูลเฟิงถ้าให้เล่าคงจะยาว ที่เขาเป็นเช่นนี้ก็เพราะข้า จำที่ข้าเคยบอกเมื่อสองวันก่อนได้ไหม ว่าปีศาจรับใช้ในเมืองหยงโจวหายตัวไป ข้าสงสัยว่าปีศาจที่หายตัวไป ถูกจับไปที่ลานประลองปีศาจในร้านนั้น
ลานประลองปีศาจ
ได้ยินว่าเป็นสถานที่ลับที่พวกคนที่มีอำนาจเอาไว้เสพสุขข้าก็เพียงแค่ได้ยินมายังไม่รู้แน่ชัดฉะนั้นคืนนี้เลยอยากมาดูทางเข้าซะหน่อย
ที่จริงเมื่อคืน ข้าสองคนเจอทางเข้าแล้ว
นี่พวกเจ้า พวกเจ้าเจอได้ยังไงอะ หากไม่สะดวกจะพูดข้าก็จะไม่ถาม
แม้ว่าข้าบอกสาเหตุไม่ได้ แต่ข้าช่วยแม่นางช่วยเหล่าปีศาจที่ถูกกักขังไว้ข้างในได้
เรื่องนี้อันตรายยิ่งนักข้าไม่อยากให้พวกเจ้ามาพัวพัน
เสียนเกออย่าได้ห่วงไม่ใช่เพราะเจ้า พวกข้าสองคน พัวพันตั้งแต่แรกแล้ว
นี่ อย่าเพิ่งขยับ
อย่าโดนตัวข้า ปีศาจรับใช้ไม่ต้องมาช่วย
อ๋อเจ้าฟื้นขึ้นมาได้เวลาเลยเขาช่วยเจ้าแล้ว ไม่งั้นแผลที่ไหล่ซ้ายจะหายได้ยังไง
ฮะ เจ้าเองเหรอ
ทำไม รู้จักข้าเหรอ
หนึ่งแสนสองหมื่นแปดสิบแปดทองคำรู้จักดี
เคยไปที่สำนักเจ็ดยอดเหรอ
เขาเป็นเถ้าแก่สำนักเจ็ดยอด
หืม พ่อค้าหน้าเลือด
ชมเกินไปแล้ว
คืนกันมานะ
สำนักเจ็ดยอดไม่มีทางคืนเงิน
คงไม่ใช่จุดเด่นข้อที่เจ็ดหรอกนะ
ย่อมไม่ใช่เป็นแน่
อืม
ในเมื่อเจ้าเป็นศิษย์ตระกูลเฟิ่ง ฉะนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าเข้าลานประลองได้ยังไง
สำนักเจ็ดยอดมีจุดเด่นข้อหนึ่งที่บอกว่าจะไม่เอาเปรียบลูกค้า พวกเขาช่วยเจ้าแล้ว เจ้าจะทำเช่นนี้เหรอ
อืม
แค่มีขนหงทองคำ แต่ที่นั่นอันตรายนะ ส่วนเรื่องที่เหลือ ไม่ต้องสนใจอะไร
อืม ไปก่อนนะ
ระวังตัวด้วย คุณชายเฟิ่งจะไปที่ใด
รู้ว่าเจ้าไม่ชอบขี้หน้าข้า ข้าไปก็ได้
คืนนี้ท่านอยู่ก่อนเถอะ
ข้าอยู่ไม่ได้ เฟิ่งหมิงอาจจะเห็นข้า หากข้าอยู่ต่อ เจ้าจะเดือดร้อน
หากคืนนี้ท่านไปแล้ว พรุ่งนี้ใครจะเป็นพยานให้ว่าท่านไม่ได้ไปที่นั่น อนุของท่านล้วนเป็นคนของท่าน เฟิ่งหมิงไม่เชื่อพวกนางแน่ คืนนี้ท่านอยู่กับข้าถึงจะปลอดภัยที่สุด เข้านอนซะ